สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP นะคะ กับลาวสามัคคี VIP เนาะ ประจำวันที่ 23 กันยายน 65 นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 ตัวรองก็คือ 4 กับ 7 30 31 35 37 36 37 39 70 71 73 75 79 764 370 436 275 3663 3443 3773 6776 4774 นะ ต่อไปลาวสามัคคี VIP ตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 ตัวรองก็คือ 4 กับ 8 ไอ้ 5 กับ 8 30 31 33 35 36 37 38 นะคะ 60 61 63 65 68 69 463 685 486 368 360 แล้วว่ามันจะมา 468 หรือเปล่าไม่รู้นะ อย่าลืมมาซื้อลาว VIP ด้วยเด้อไอ้468 นี่นะ จับคู่ด้วยกันซื้อนะคะ ทั้งสองแนวทางนี่นะ อย่าลืมเอาเราเฉพาะกิจขึ้นมาด้วยเด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ คราวที่แล้วลาวสามัคคี VIP ไปเข้าลาวสามัคคีเต็มๆเลยเด้อ 3 ตัวตรงๆ สามัคคีกับสามัคคี VIP ลาวพัฒนาลาวเฉพาะกิจลาว VIP ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทุกแนวทางทั้ง 5 แนวทางเลยนะ เฮงเฮงปังปังทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกคนนะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมมาทั้ง 5 แนวทางนี่แหละมา 4 ตัวกับ 4 ตัวนี่นะไหนตรงกันก็จด ต่างกันก็เพิ่มเข้าไปแล้วก็ซื้อ โชคดีทุกคนนะเพราะเลขมันออกสลับกันเด้อค่อยบอกเจ้าแล้ว <laughs>